สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่22นะครับเดือน11 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม นะครับ3นอยนะครับมีนอยรอบ พิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับอาจจะมีพี่ๆบางท่านที่นำแนวทางไปเสี่ยงโชครอบเฉพาะกิจนะครับแอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคนะครับรู้สึกว่าจะมาบ่อยนะครับเนาะในรอบเฉพาะกิจนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆอาจจะลายตาได้หนึ่งนะครับผมไป ลงไปเขียนนะครับสูตรนะครับแนวทางหวยลงนะครับเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใหม่นะครับหรือเพื่อนเก่านะครับ ก็แนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ เกือบไม่มานะครับนึกว่าจะมาแค่ในรอบ เฉพาะกิจนะครับเนาะแล้วก็เงียบนะครับก็แต่ยังดีที่มาตรงรอบนะครับเมื่อวานนี้แล้วผมก็ไม่ ได้เน้นรอบไปให้นะครับปกติผมจะเน้นในรอบปกตินะครับเนาะถ้าพี่ๆท่านใดที่ติดตามในสูตรนี้ก็จะรู้นะครับเนาะว่าผมเน้นรอบปกติเมื่อวานนี้ผมลืมจริงๆนะครับเนาะ นะครับ เมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง2นะครับกับ1ไปนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับ643นะครับกับ01ของเรามาเข้า1001ในตัวเน้นนะครับอย่างที่ผมบอก รอบเฉพาะกิจนี้มาดีมากนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ758กับ53อันนี้ของเราไม่มีนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ091กับ34นะครับถ้าใครวิ่งรูดที่1นะครับพี่ๆเข้าไปที่1991นะครับผม ส่วนรอบ VIP นะครับ400กับ34นะครับของเราไม่มีนะครับเมื่อวานนี้ผมเอา4ไปอยู่ หลักร้อยหมดเลยเนาะเสียดายนะครับ ก็สายวิ่งสายรูดนะครับมาในรอบ ปกตินะครับ1991นะครับแล้วก็แนวทางรอบเฉพาะกิจถ้าเกิดใครเอาไปเป็นแนวทางก็เข้าไปที่1001ตัวเน้นนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้มานะครับตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้นะครับตัววิ่งที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่3นะครับพี่ ส่วนสายรูดผมฟันไปที่เลข0นะครับ เน้นที่รอบปกติ ลองนะครับลอง รอบพิเศษ นะครับ เน้นรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับผม0นะครับก็จะมี 02 นะครับ 04 05 06 07 08 09 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นนะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ 03 นะครับ 04 07 07 09 นะครับ แล้วก็ 05 นะครับพี่ 03 04 05 07 09 นะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะ หรือว่าใครนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบ0นะครับ ก็ลองเอา 3 ไปจับคู่ที่ผมเน้นให้ได้นะครับ อาจจะเป็น 33 34 35 37 39 นะครับผมเนาะ ส่วนหลักร้อยผมให้ไปที่เลข 3 นะครับ ก็จะเป็นในที่ 303 นะครับ เลขหาม 304 นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสูตรเม็ดเดียวเนาะวิ่ง 3 รูด0นะครับ เน้นที่รอบปกติลองรอบพิเศษนะครับผม วันนี้ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับ ก็ก่อนออกไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับ บ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผมเนาะนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆนะครับ ในช่องนะครับ ในช่องก็ ส่งไลน์มาบอกนะครับว่ามีโชคนะครับในช่อง ไอ้บ้านขุมทองนาคานะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็ดีใจกับพี่ FC ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็หวยลาวพัฒนานะครับ ก็มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่21นะครับ ก็วันนี้นะครับแนวทางหวยฮานอยก็ขอให้เป็นเช่นนั้นก็แล้วกันนะครับเนาะให้พี่ๆ FC มีโชคกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ